บ้านหลังเก่าที่ตั้งอยู่บนเนินเขาแห่งหนึ่งในเมืองเล็กๆ มีความลึกลับที่ไม่เคยถูกเปิดเผยมาก่อน มันเป็นบ้านไม้สองชั้นที่ดูเหมือนจะหลงเหลือความยิ่งใหญ่ ในอดีตเมื่อสามีภรรยาเก่าคู่หนึ่งซื้อบ้านนี้เพื่อลงหลักปักฐานแต่พวกเขาต้องย้ายออกไปในเวลาที่ไม่นานนักด้วยเหตุผลที่พวกเขาไม่เคยพูดถึง หลายปีต่อมา บ้านนี้ถูกทิ้งร้างไปจนกระทั่งครอบครัวใหม่ ได้ย้ายเข้ามาและตั้งใจจะปรับปรุงบ้าน เพื่อให้เป็นที่อยู่ที่สบายและอบอุ่น วันหนึ่ง ขณะที่พวกเขากำลังทำความสะอาดห้องใต้บันไดเด็กชายคนหนึ่งพบกล่องเก่าซ่อนอยู่ในมุมมืดของห้อง กล่องนั้นมีฝาปิดที่ทำจากไม้ และมีลวดลายแกะสลักอย่างประณีตแต่สิ่งที่ทำให้เด็กชายตกใจที่สุดคือภายในกล่องนั้นมีกรอบรูปเก่าอยู่หนึ่งกรอบพร้อมกับภาพถ่ายขาวดำของหญิงสาวคนหนึ่งที่ดูเหมือน จะมีความเศร้าในดวงตาของเธอเขาเรียกแม่ของเขามาดูภาพถ่ายนี้ และถามเกี่ยวกับที่มาของมัน แม่ของเขายิ้มและบอกว่าอาจเป็นเพียงของเก่าที่ถูกทิ้งไว้โดยเจ้าของก่อนหน้านี้แต่ความสงสัยเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของเด็กชายในคืนวันนั้น ขณะที่ครอบครัวกำลังนั่งกินข้าวเย็นกันอยู่เสียงก๊อกแก๊กจากห้องใต้บันไดทำให้พวกเขาตกใจเมื่อแม่ไปตรวจสอบพบว่ากล่องนั้นเปิดออกโดยไม่มีใครสัมผัสและกรอบรูปก็ถูกนำออกจากกล่องแล้ว ความสงสัยและความกลัวเริ่มเกิดขึ้นในใจของครอบครัวพวกเขาไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมกรอบรูปถึงปรากฏอยู่ข้างนอกกล่องแม่พยายามพูดปลอบลูกชายว่าเป็นเรื่องบังเอิญแต่เด็กชายกลับรู้สึกได้ถึงความไม่สบายใจที่เกิดขึ้นในบ้านหลังจากคืนแรกนั้นภาพถ่ายในกรอบเก่าเริ่มสร้างความรู้สึกแปลกประหลาดให้กับทุกคนที่มองดู หลายคืนต่อมาเมื่อท้องฟ้าเต็มไปด้วยเมฆและฝนตกลงมาทำให้บ้านเงียบสงัดเด็กชายเริ่มฝัน ถึงหญิงสาวในภาพถ่ายเธอมีท่าทางเศร้าหมองและดูเหมือนจะเรียกร้องความช่วยเหลือจากเขาทุกครั้งที่ตื่นมาเขารู้สึกถึงความว่างเปล่าที่ไม่สามารถอธิบายได้และเขาตัดสินใจที่จะหาคำตอบให้ได้ว่าใครคือหญิงสาวในภาพถ่ายและทำไมเธอถึงถูกเก็บไว้ในกรอบรูปนี้ ในคืนที่เด็กชายฝันถึงหญิงสาวในภาพถ่ายทุกคืนหลังจากนั้นเขากลับฝันถึงเธอในลักษณะเดียวกันตลอดทั้งคืนเขาจะเห็นหญิงสาวในชุดเก่าแก่เดินอยู่ในสวนที่ดูเหมือนจะเป็นสวนของบ้านหลังเก่าที่พวกเขาเพิ่งย้ายเข้ามา เธอจะยิ้มให้เขาแต่รอยยิ้มของเธอเต็มไปด้วยความเศร้าและความคาดหวัง วันหนึ่งเมื่อแม่ของเขาออกไปซื้อของที่ตลาด เด็กชายตัดสินใจไปที่ห้องใต้บันไดอีกครั้งเพื่อสำรวจกล่องเก่าและกรอบรูปให้ลึกขึ้นเขาหยิบกรอบรูปขึ้นมาและเริ่มศึกษาอย่างละเอียดเขาพบว่าภาพถ่ายนั้นมีการเซ็นชื่อที่มุมล่างขวาของภาพแม้ว่าลายเซ็นนั้นจะอ่านไม่ค่อยออกแต่เขาพอจะเห็นชื่อบางส่วนว่าเอมิลี่ เขาตัดสินใจค้นคว้าเกี่ยวกับชื่อเอมิลี่ผ่านเว็บไซต์และห้องสมุดท้องถิ่นและพบว่าในประวัติของเมืองนี้เคยมีหญิงสาวชื่อเอมิลี่ที่หายตัวไปในช่วงปี 1920 เธอเป็นหญิงสาวจากครอบครัวที่ร่ำรวยแต่เธอหายตัวไปอย่างลึกลับในคืนที่มีพายุรุนแรงไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอและการค้นหาของตำรวจก็ไม่ประสบผลสำเร็จ เด็กชายรู้สึกถึงความเชื่อมโยงระหว่างเรื่องราวนี้กับภาพถ่ายในกรอบเก่าเขาเริ่มสงสัยว่าอาจมีบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวข้องระหว่างหญิงสาวในภาพกับเรื่องราวที่เขาพบเขาเล่าเรื่องนี้ให้แม่ฟังแต่แม่ของเขากลับไม่เชื่อและบอกว่าให้เขาหยุดคิดเรื่องนี้เพราะมันอาจเป็นเพียงความบังเอิญเท่านั้น เมื่อคืนวันหนึ่งหลังจากที่พวกเขาเข้านอนแล้วเด็กชายตื่นขึ้นมาอีกครั้ง โดยไม่สามารถนอนหลับได้เขาได้ยินเสียงบางอย่างคล้ายกับเสียงก้าวเดินในบ้านเขาก้าวออกจากเตียง และเดินไปที่ห้องใต้บันไดเสียงเดินนั้น ดังมาจากห้องเก็บของใต้บันได และเมื่อเขาเปิดประตูเขาพบว่ากล่องเก่า และกรอบรูปกลับอยู่ในที่เดิมอย่างผิดปกติ เด็กชายรู้สึกถึงความหนาวเย็นและความรู้สึกไม่สบายใจเขาหยิบกรอบรูปขึ้นมาอีกครั้ง และมองไปที่หญิงสาวในภาพความรู้สึกของการถูกจับตามองเริ่มหนักหน่วงในใจของเขารอยยิ้มของหญิงสาวในภาพเริ่มดูเหมือนจะร้องขอความช่วยเหลือมากยิ่งขึ้นทุกคืนที่เขาหลับไปเขารู้สึกเหมือนหญิงสาวนั้นจะเข้ามาใกล้เขามากขึ้นเรื่อยๆ วันถัดมาเขาตัดสินใจที่จะไปหานักประวัติศาสตร์ท้องถิ่น เพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเอมิลี่และความลึกลับที่เกี่ยวข้อง เขาหวังว่าจะสามารถค้นพบความจริงและช่วยให้หญิงสาวในภาพถ่ายได้พักผ่อนอย่างสงบสุข วันรุ่งขึ้นเด็กชายรู้สึกตื่นเต้นและคาดหวังที่จะพบคำตอบเกี่ยวกับหญิงสาวในภาพถ่าย เขาจัดเตรียมเอกสารที่เขาค้นพบเกี่ยวกับเอมิลี่และเตรียมตัวออกไปหานักประวัติศาสตร์ท้องถิ่นที่เขาได้ติดต่อไว้นักประวัติศาสตร์คนนี้ชื่อคุณเจมส์เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์ของเมืองเล็กๆนี้และมีความรู้ลึกซึ้งเกี่ยวกับเหตุการณ์ในอดีต เมื่อถึงที่สำนักงานของคุณเจมส์เด็กชายได้นำภาพถ่ายและข้อมูลที่เขามีไปให้คุณเจมส์ดูคุณเจมส์พิจารณาภาพถ่ายและยิ้มบางเบาอย่างเต็มไปด้วยความสนใจเขาเล่าให้เด็กชายฟังว่าเอมิลี่เป็นลูกสาวของครอบครัวที่มีฐานะดีในยุคนั้นครอบครัวของเธอเป็นเจ้าของบ้านใหญ่ที่เคยเป็นศูนย์กลางของกิจกรรมทางสังคมในเมือง เอมิลี่เป็นคนที่มีชีวิตชีวาและเป็นที่รักของทุกคน แต่ในคืนที่เธอหายตัวไปมีรายงานว่ามีการทะเลาะวิวาทกันในบ้านและเกิดพายุใหญ่ด้วยคุณเจมส์กล่าวการหายตัวไปของเธอเป็นปริศนาและไม่มีใครเคยพบเธออีกเลย มีข่าวลือว่าบางคนเชื่อว่าเธอถูกลักพาตัวหรือแม้กระทั่งฆ่าตายในบ้านหลังนั้น เด็กชายรู้สึกถึงความเชื่อมโยงระหว่างเรื่องราวที่ได้ยินกับภาพถ่ายในกรอบเก่าเขาถามคุณเจมส์ว่าอาจมีเอกสารหรือหลักฐานเพิ่มเติมเกี่ยวกับเหตุการณ์นั้นหรือไม่คุณเจมส์พยักหน้าและเสนอให้เด็กชายมาที่ห้องสมุดท้องถิ่นซึ่งมีเอกสารเก่าและรายงานเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงนั้น เมื่อมาถึงห้องสมุดเด็กชายและคุณเจมส์เริ่มค้นหาเอกสารเก่าและหนังสือที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเอมิลี่และครอบครัวของเธอ ในที่สุดพวกเขาก็พบเอกสารรายงานข่าวเก่าเกี่ยวกับการหายตัวไปของเอมิลี่ที่บอกว่ามีการค้นหาครั้งใหญ่ในบ้านของเธอแต่ไม่มีเบาะแสใดๆที่นำไปสู่การค้นพบของเธอ เอกสารยังระบุว่าในคืนที่เอมิลี่หายไปมีการพบเห็นเงาแปลกๆที่บ้านและบางคนเชื่อว่าเงานั้น อาจเป็นวิญญาณของเอมิลี่ที่กลับมาเพื่อขอความช่วยเหลือนอกจากนี้ยังมีข้อมูลว่าในช่วงเวลาเดียวกันนั้นมีการรายงานเสียงแปลกๆและการเคลื่อนไหวที่ไม่สามารถอธิบายได้ที่บ้านหลังนี้ เด็กชายและคุณเจมส์ได้ข้อสรุปว่าบางทีเอมิลี่อาจจะยังคงติดอยู่ในบ้านหลังนั้นและกำลังร้องขอความช่วยเหลือพวกเขาตัดสินใจว่าจะกลับไปที่บ้านเก่าและค้นหาความจริงเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่อาจเกิดขึ้นกับเอมิลี่และทำให้เธอได้พักผ่อนอย่างสงบ เมื่อกลับมาที่บ้านหลังเก่าเด็กชายรู้สึกถึงบรรยากาศที่หนาวเย็นและน่ากลัวอย่างมากเขาและคุณเจมส์ เตรียมพร้อมสำหรับการสำรวจบ้านทั้งหลังอย่างละเอียดแต่พวกเขายังไม่รู้ว่าการค้นหาความจริงจะนำพาพวกเขาไปยังสิ่งที่น่ากลัวกว่าที่พวกเขาคิด หลังจากที่เด็กชายและคุณเจมส์กลับมาที่บ้านเก่าที่มืดมิด และเงียบสงัดพวกเขารู้สึกถึงบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดและความน่าสะพรึงกลัวพวกเขาตัดสินใจเริ่มต้นค้นหาในที่ที่เคยเป็นห้องนั่งเล่นหลักของบ้านซึ่งเป็นจุดที่มีการรายงานเกี่ยวกับเสียงแปลกๆและการเคลื่อนไหวที่ไม่สามารถอธิบายได้ เด็กชายและคุณเจมส์เปิดไฟแฟลชและเริ่มสำรวจห้องนั้นอย่างละเอียดพวกเขาพบว่าในมุมห้องมีแผ่นไม้เก่าที่ดูเหมือนจะถูกปิดทับอย่างดีคุณเจมส์ใช้เครื่องมือเปิดแผ่นไม้และพวกเขาพบว่ามันเป็นช่องทางที่นำไปสู่พื้นที่ใต้พื้นห้องซึ่งไม่เคยถูกเปิดเผยมาก่อน เมื่อพวกเขาลงไปในพื้นที่ใต้พื้นห้องเด็กชายรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แปลกประหลาดเขาและคุณเจมส์ใช้ไฟแฟลชเพื่อส่องสว่างและเริ่มค้นหาพื้นที่นั้นในที่สุดพวกเขาพบกล่องไม้เก่าที่มีลักษณะคล้ายกับกล่องที่เด็กชายพบในตอนแรก เด็กชายเปิดกล่องและพบว่าภายในมีบันทึกเก่าๆและสิ่งของต่างๆที่ดูเหมือน จะเป็นของใช้ส่วนตัวของเอมิลี่เขาเปิดบันทึกและพบว่ามันบรรยายถึงความรู้สึกของเอมิลี่ในคืนที่เธอหายตัวไปเธอเขียนว่าเธอรู้สึกถึงอันตรายและความกลัวในคืนนั้นแต่เธอไม่สามารถอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นได้ ในบันทึกยังมีข้อความสุดท้ายที่เขียนว่า หากคุณพบสิ่งนี้ฉันขอโทษที่ไม่สามารถบอกคุณได้ว่าฉันอยู่ที่ไหนฉันติดอยู่ที่นี่และไม่สามารถหลุดออกไปได้เด็กชายรู้สึกถึงความเศร้าและความเห็นใจอย่างลึกซึ้งสำหรับเอมิลี่ นอกจากนี้พวกเขายังพบสร้อยคอที่มีจี้รูปหัวใจซึ่งดูเหมือนจะเป็นของที่เอมิลี่เคยสวมใส่การพบสิ่งเหล่านี้ทำให้เด็กชายรู้สึกถึงการเชื่อมโยงระหว่างตัวเขากับเอมิลี่มากขึ้น หลังจากที่พวกเขาค้นพบบันทึกและของใช้ส่วนตัวของเอมิลี่แล้วเด็กชายและคุณเจมส์ตัดสินใจจัดการตามขั้นตอนเพื่อให้เอมิลี่ได้รับการพักผ่อนอย่างสงบพวกเขาทำพิธีเล็กๆเพื่อให้ความเคารพและขอให้วิญญาณของเอมิลี่ได้หลุดพ้นจากความทุกข์ทรมาน หลังจากพิธีเสร็จสิ้นเด็กชายรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในบ้านความรู้สึกของความหนาวเย็นและความตึงเครียดค่อยๆหายไปบ้านเริ่มกลับมามีบรรยากาศที่สงบและอบอุ่นมากขึ้น ในวันถัดไปเมื่อครอบครัวกลับมาที่บ้านและได้ยินเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นพวกเขาได้ตัดสินใจที่จะรักษาบ้านนี้ไว้และให้มันกลับมาเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความรักและความสุขอีกครั้ง เรื่องราวของเอมิลี่และภาพถ่ายในกรอบเก่าได้กลายเป็นความทรงจำที่มีค่าที่ช่วยให้ทุกคนเข้าใจถึงความสำคัญของการเคารพ และการให้ความสำคัญกับสิ่งที่ซ่อนอยู่ในอดีตเรื่องราวนี้ยังคงเป็นเรื่องที่ถูกเล่าขานในเมืองงอเล็กๆแห่งนี้และทำให้ผู้คนได้เรียนรู้ว่าความจริงที่เปิดเผยอาจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการหาทางออกจากความมืดมิดในชีวิต